สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนกับผม Bpeun TH คลิปนี้เกมกระบี่เย้ยยุทธจักร สาม ออนไลน์ ผมจะแนะนำกิจกรรมตัวนี้ครับ ภารกิจสมาคมการค้า อันนี้ได้ของดีอยู่นะ แต่ว่าบางคนอาจจะงงนะครับ เริ่มต้นเลยเนี่ย เราต้องไปรวบรวมของเขาให้เสร็จก่อนนะ ดังนั้นเดี๋ยวตอนนี้เรารวบรวมไปก่อน กดรวบรวมไปเลยครับ เดี๋ยวมันจะออโต้แล้วก็เดินไปที่ สมุนไพรสามต้นนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเราดูเก็บครบสามต้นนะครับ พอเก็บครบสามต้นแล้วเนี่ย เขาจะ มีกฎคำสั่งให้ไปเก็บต่อเนื่อง แล้วก็เก็บต่อไปเรื่อยๆ คราวนี้พอเราเก็บสมุนไพรครบนะครับ เห็นไหมครบหมดละ เราก็จะต้อง ส่งมอบเสบียง ไอ้พวกนี้คราวนี้จะยากหน่อย นะครับ เนี่ยบางทีเราก็ต้องดูว่า ร้านค้ากิวมีขายไหม อ่า อย่างเงี้ยถ้ามีเราซื้อมา ไปดูแผงลอย เอาละถ้าเกิดไม่มีนะครับถ้าเกิดไม่มี เราก็ จะเล่นก็ได้หรือไม่เล่นก็ได้ครับแต่จะเล่นให้ดูเลยก็ได้ครับเดี๋ยวผมเล่นให้ดู คราวนี้พอเข้ามาในส่วนนี้นะครับ เราจะเอาบล็อกเนี้ยมาวางเอามาวางอย่างนี้นะ วางแบบไหนก็ได้แต่ว่าผมจะแนะนำว่าเราต้องวางให้มันชิดกัน ชิดกันให้ได้มากที่สุดเพราะว่า บล็อกตัวนี้มันจะเป็นตาก้าวเดินสะสมของเรา คือเดี๋ยวเราจะมาเดินตรงเนี่ยสมมตินะสมมติผมเดินตรงนี้ใช่ไหม ผมก็จะเดินหนึ่ง สอง สาม สี่ พอผมเดินหนึ่ง สอง สาม สี่ปั๊บเนี่ย มันจะเป็นจำนวนก้าวเดินของผมหนึ่ง สอง สาม สี่ ถ้าผมเดินอย่างนี้ห้า หก เจ็ด เนี่ยแล้วถ้าผมอยากเดินตรงนี้แปดใช่ไหม มันก็จะเป็นแปด เก้า แบบนี้มันจะไม่คุ้มครับ เวลาเวลาเราวางบล็อกเราต้องวางบล็อกแล้วก็เดินเดินแบบคุ้มๆอ่ะเราจะเดินเงี้ยหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสองเราจะเดินอย่างนี้ดังนั้น เราจะต้องวางบล็อกให้มันเหมาะสมที่จะเดินแบบ ได้ไกลที่สุดโดยที่ไม่เดินทับแนวทางที่เราเดินมาเพื่อให้ได้สมบัติมากที่สุดครับอ่ะเดี๋ยวผมจะเริ่มวางบล็อกละอาจจะนานหน่อยนะ โอเคผมได้บล็อกละ ผมจะมีก้าวเดินเจ็ดยี่สิบเจ็ดเก้านะครับเดี๋ยวผมไม่จำเป็นต้องไปเก็บแบบนี้ก็ได้ผมก็วิ่งอย่างเงี้ยนะเดี๋ยวลองดูนะ เอาละ ทีนี้เขาก็จะดูว่าผมจะเริ่มจากตรงไหนนะเดี๋ยวเราเริ่มนี่เลยก็ได้ครับเนี่ยเราเริ่มตรงนี้ แล้วก็เดินนะครับเนี่ยหนึ่ง เก็บเก็บเนี่ยสองนะครับสาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สอง ในระหว่างที่เราเดินเนี่ยเราก็จะได้ก้าวเพิ่มขึ้นด้วย อันนี้คือเต็มที่แล้วเสร็จแล้วนะครับก็ถือว่าเดินได้คุ้ม <laughs> เนี่ย หลักๆก็เล่นอย่างนี้นะครับผมว่ามันสนุกดีนะยิ่งตอนตอนเรียงจิ๊กซอว์เนี่ยก็จะเป็นอะไรที่เพลินดีนะครับ แต่สำหรับใครที่งงๆก็คิดว่าได้คลิปนี้ไปน่าจะช่วยได้เยอะนะ งั้นก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมกันหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์พบกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ